ข่าวด่วนทุกคน ซ้อนุชทนไม่ไหวนะครับ เมื่อเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และพ่อโจถ่ายรูปด้วยกันนะครับ จนได้เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้นะครับ ล่าสุดทุกคนวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แต่งตัวมาในชุดสีแดง แล้วก็ทำทรงผมเหมือนลำแพนแบบสุดๆนะครับ จนซ้อนุชครับทุกคนได้มีการเอารูปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจเนี่ยลงบนโซเชียลรูปนี้เลยครับ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า นึกว่าลำแพนเข้ารายการกับป้าป๋านะครับ โอ้โห เหมือนมากเลยนะครับทุกคน อย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้เสมอนะครับว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นพ่อลูกพ่อแม่ลูกกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะทุกคน ชาตินี้เนี่ยก็เลยมาเสริมบารมีกันให้แบบโอ้โห ยอดพุ่งกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนี่ยเป็นคู่พ่อลูกบารมีกันจริงๆนะครับ แล้ววันนี้ครับทุกคนต้องบอกเลยนะครับว่าพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลครับก็จะเห็นภาพน่ารักน่ารักเห็นคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักครับที่พ่อโจเนี่ยแกล้งลูกสาวครับทุกคนเนาะทำท่าเหมือนแบบว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะแบบทิ้งลูกสาวไปให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยนั่งโค้ชคนเดียวใช่ไหมครับแต่อุ๋งอิ๋งก็บอกว่าพ่อลาว่าบ่เป็นเทื่อหน้าเนี่ยหนูจะไม่มากับพ่อแล้วนะครับนี่คือคำพูดของพ่อโจครับทุกคนที่ได้พูดกับลูกสาวนะแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้เราเห็นอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนี่ยครับทุกคนได้มีการถ่ายรูปคู่กันแล้ว เหมือนพ่อโจนะครับเข้ารายการกับลำแพนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสายตาจมูกปากครับทุกคนเหมือนกันเดะเลยครับทุกคนเนาะก็อย่างที่บอกว่า พ่อโจเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะว่าเหมือนฝากท้องไว้ที่ท้องแม่หน่อย ฝากอุ๋งอิ๋งไว้ในท้องแม่หน่อยโตมาแล้วเนี่ยก็เลยเอามาเลี้ยงเป็นลูกนะครับทุกคนเนาะนี่คือข้อความที่พ่อโจเคยพูดเอาไว้และเป็นเรื่องที่แปลกนะทุกคนแม่หน่อยพ่อเอกนะครับแล้วก็พ่อโจเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันด้วยนะทุกคนเขาอยู่ในรุ่นเดียวกันนะครับนะเกิดพศเดียวกันด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นลูกพ่อลูกคู่บุญบารมีกันจริงๆนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนในส่วนของคมชัดลึกอวอร์ดครับทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าแฟนๆให้ความสนใจแบบสุดๆนะครับนะรวมถึงทางด้านตอนนี้เนี่ยมีผู้เสนอรายชื่อนะครับศิลปินที่เขาชื่นชอบเนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ก็อุ้มอิ้มได้พูดไปหลายรอบแล้วเนาะมีหลายคนมากที่โดดเด่นนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องอ๊ะอายน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนแล้วก็มีน้องคอปเตอร์ด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะสุดยอดมากๆเลยนะครับ
คือลูกทุ่งออนไลน์ครับทุกคนที่ได้มีการลงเอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับและยังมีลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอีกครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแชมป์ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับซึ่งน้องเนี่ยก็โอ้โหนะครับได้รับรางวัลจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับได้มีการลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้ครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เลยบอกว่าอุ๋งอิ๋งเตรียมปล่อยเพลงใหม่สาวสำน้อยคอยฮักนะครับ 28 ตุลาคมนี้นะครับ เตรียมสะเดิดแดนซ์กันกับซิงเกิลใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ กับซิงเกิลที่มีชื่อว่าสาวส่ำน้อยคอยฮักล่าสุดนะครับพ่อโจยมนินเนี่ยพาเข้าห้องอัดใส่เสียงเรียบร้อย และตอนนี้ถ่ายทำ MV ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมปล่อยในวันที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้จวดกันทั่วประเทศแน่นอนนะครับ นี่คือ gossip ลูกทุ่งจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับทุกคนที่ได้มีการลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนครองพื้นที่สื่อแบบสุดๆครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นขวัญใจสื่อมวลชนเนาะด้วยลีลาการตอบคำถามสื่อของน้อง แล้วก็ด้วยกระแสความแรงของน้องครับ อย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้นะว่า เวลาที่มีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปรากฏอยู่ที่ไหน ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กันเถอะครับ เพราะว่าจะทำให้น้องครองพื้นที่สื่อแบบสุดๆครับ เป็นปรากฏการณ์แบบสุดๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเช้านี้คือ สื่อดังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนลูกทุ่ง ลูกทุ่งออนไลน์ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก gossip ลูกทุ่ง ลงกันพร้อมเพรียงกันเลยครับสำหรับข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ถือได้ว่าตีข่าวกันทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับทุกคน แล้วก็รอครับวันที่ 28 นะครับ เวลา 9 โมงตรงนะครับ จะปล่อยในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โห อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารจานด่วนครับทุกคนแต่น้องก็ทำเต็มที่จริง ๆ เข้าห้องอัดครับทุกคนคำไหนไม่ได้เนี่ยเค้นใหม่คำไหนไม่ผ่านนะครับ คนคุมห้องอัดก็คือเค้นกันแบบสุดๆเลยนะครับ ให้เพลงนี้เนี่ยออกมาดีที่สุดนั่นเองครับทุกคน และตอนนี้เรารอสื่อดังต่างๆ ที่จ่อคิวลงเรื่อยๆครับทุกคน และตอนนี้วันนี้อุ้มอิมรวบรวม เอามาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วครับ ว่าวันนี้มีสื่อไหนทำข่าวน้องบ้างนะครับ ต้องบอกว่าได้รับกระแสความนิยมสุดๆครับทุกคน และตอนนี้ครับทุกคนแผ่นเสียงสาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับ ได้มีการลงแล้วในตอตอทุกคนไปช่วยกันเล่นกันครับทุกคนไปช่วยกันเล่นแผ่นเสียง ให้กลายเป็นไวรัลให้กลายเป็นกระแสกันไปครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่บอสโจยมนินได้ถ่ายเบื้องหลังเอาไว้นะพ่อโจคือถ่ายแบบหลายคลิปมากๆ ตอนนี้หลายคลิปคือทะลุล้านไปแล้วครับทุกคน โอ้โห มาแรงแบบสุดๆนะครับ อย่างที่บอกว่าเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับคันไม้คันมือนะครับ ไม่ได้ปล่อยเพลงน้องหรือว่าห่างหายจากหน้าจอเนี่ยไปสักพักใหญ่ๆแล้วครับทุกคนไล่เรียงมาเลยนะ ตั้งแต่หอบฝันมาหลังฮ้านเลย ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ทะลุ 32 ล้านไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเลือกเขาสาอ้าย ซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้นะครับก็โอ้โหได้รับความนิยมมากๆเป็นเพลงที่ 2 และมาแรงเป็นปรากฏการณ์นะครับ 1 วัน 2 ล้านวิวสำหรับเลือกเขาสาอ้ายครับ ต่อมาครับทุกคนเป็นอีกหลากหลายบทเพลงนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โห อาจารย์บิ๊กก็บอกว่า กดดันมากเลยนะคุณอุ้มอิ้มเพราะว่าเพลงของน้องเนี่ย FC แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดหวังมากๆเลยกับเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละเพลงก็อยากให้กลายเป็นเพลงที่แบบว่าออกมาดีที่สุดนะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็เผยกับอุ้มอิ้มและเมื่อเช้านี้ก็มาแสดงความคิดเห็นกับอุ้มอิ้มเหมือนกันว่าทุกท่อนที่ทำให้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยากให้เป็นกระแสแล้วก็อยากให้เป็นไวรัลครับทุกคนเนาะก็เลยแต่งออกมาแบบว่ามีท่อนประหารที่โอ้โหกินใจแบบสุดๆนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้พวกเราก็ได้ฟังกันไปแล้วสำหรับอีกหนึ่งท่อนที่ปล่อยออกมาบนโลกโซเชียลก็ถือว่าน่าติดตามแบบสุดๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นอาจารย์แต่งเพลงมือทองคิวทองบวกกับด้วยนักร้องที่เป็นแบบว่าคิวทองอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือว่ามารวมกันเนี่ยมีแต่จะปังไปหน้าสิครับทุกคนสำหรับเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเรียกได้ว่าอยู่บนพื้นที่สื่อสุดๆนะครับเมื่อเช้านี้เนี่ยโอ้เห็นอุ๋งอิ๋งเลื่อนไปทางไหนก็เจอแต่ข่าวอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเต็มไปหมดครับทุกคนก็เป็นเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับด้วยเนาะที่เวลาที่มีข่าวน้องเนี่ยปล่อยออกมาทางช่องทางไหนทุกคนก็จะกดแชร์กดไลค์นะครับทุกคนทำให้ข่าวเนี่ยอยากจะทำข่าวอุ๋งอิ๋งอยู่เรื่อยๆนะทุกคนมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นคำว่าเป็นกระแสครับทุกคนสื่อต่างๆก็อยากจะทำนะครับทีนี้มารอเลยครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐหรืออมรินทร์ต่างๆครับทุกคนที่จ่อคิวรอทำข่าวอยู่ครับทุกคนก็เตรียมแชร์เตรียมเชียร์กันได้เลยสำหรับเพลงนี้วันที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบางคนบอกว่าเตรียมลางานเลยลูกอุ้มอิ่มนะเพื่อที่จะปั่นวิวให้กับลูกสาวเพลงนี้นะครับดันให้ถึงหนึ่งในมาแรงกันครับทุกคนพอหนึ่งในมาแรงแล้วเนี่ยก็จะทำให้เพลงของน้องเนี่ยไหลไปเองนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าตอนนี้ศิลปินทุกท่านเลยที่มีการปล่อยออกมาทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยยังไม่มีท่านไหนนะครับที่ได้ขึ้นไปถึงหนึ่งในมาแรงกันเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะว่าด้วยกระแสอะไรหลายๆอย่างด้วยไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสรายการต่างๆตอนนี้คือยูทูบเบอร์คือรุกหนักมากทางช่อง YouTube นะทุกคนแล้วก็มารอดูว่าศูนย์หน้าอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะกับการขึ้นแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันในวันที่ 28 นี้นะครับเตรียมดันเตรียมเชียร์กันเลยครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนเป็นซิงเกิลที่ต้องบอกว่าเป็นลำเพลินครั้งแรกของน้องด้วยพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็รอลุ้นรอเชียร์รอแชร์กันแล้วนะตอนนี้นะครับและตอนนี้ทุกคนไปเล่นแผ่นเสียงกันเยอะๆตอนนี้ในตอเนี่ยคนกำลังแบบว่าแห่แชร์กันอยู่นะสำหรับเพลงนี้สาวสำน้อยคอยฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องก็ทำเต็มที่จริงๆเมื่อวานนี้ฝนตกโปรยปลายลงมาแต่อุ๋งอิ๋งก็สู้จริงอะไรจริงนะครับดีดีครับทุกคนที่เขาเรียกว่ารายงานถูกยกเลิกเนาะน้องก็เลยได้พัก1วันนั่นเองนะครับเนาะแฟนๆก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเพราะว่าน้องก็คือทำงานเต็มที่จริงๆวันนี้ก็บินมาถ่ายรายการหมอลำไอดอลกันนั่นเองนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากพ่อพ่อแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ